จ้าเห็ดหลังเขียวงามๆพี่น้อง เฮ้ยขายาวแห่งจ้ะ จ้ะดอกสวยๆ พี่น้อง เฮ้ยดอกนี้ให้งามแห่งจ้ะพี่น้องปั้นดอกไม้ เป็นไงจ้าพุ่น เห็ดตัวอ้าวจ้าพี่น้องจุ่มหนึ่งสวยๆเลย เฮ้ย จ้ะกำลังพอดีเลย สวัสดีจ้า สวัสดี FC สุภูสุพนของชีวิตเห็ดนะจ๊ะ มันนี้พาเขาป่าหาเห็ดสายๆแต่พี่น้องมาคนเดียวเดินทางคนเดียวแล้วจ้ะ มาลุ้นน้ำกันว่าสิหมายมันน่าจ้ะเนาะ ของในเสาร์วันที่9 มีนาคม65จ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดอีหยังแน่จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เห็ดดอกแรกแห่งไม้ของห้าจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดทานเลือดจ้า จ้ะ เห็ดเหลื่อมหายากอะจ้ะเห็ดนั้นเขาก็เอาเบิดจ้าจ้ะมันนี่ นี่จ้ะเห็ดของเฮามันนี่ มาหอดปลากับสายๆนะจ้ะเนาะ ไปลุ้นน้ำกันอีกจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง จ้า เปิดกับเขามาหาเห็ดหลายอยู่จ้ะ อีกจ้ะพี่น้อง นี่เห็นจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ เป็นหนึ่ง ติ่มเจียวนี่แซ่บเพิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ที่ตั้งเขียวจ้ะเตะเพิ่นบ่เห็นจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้าดอกสวยๆ โอ้ยจ้ะโอ้ย เท่าดอกนี้เอาได้จ้ะ มึงดอกนี้กัน จ้าดอกนี้เอาได้จ้า จ้าเห็ดหลังเขียวงามๆพี่น้อง เฮ้ยขายาวแห่งจ้ะ จ้าดูน้ำกันอีกจ้า จ้า จ้าพี่น้อง จ้า จ้า ดอกนึง จ้า เฮ้ยงามเลยพี่น้อง ละโงกจ้ะพี่น้อง แห้งปานนี้ละโงกก็ยังอยากเกิดอยู่จ้ะ หลังเขียวจ้า ดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกนี้สวยๆเลยจ้ะ พี่น้องเป็นสีสันจ้ะ งามแห้ง จ้าอยู่นี่ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ให้งามแห้งจ้ะพี่น้องปันดอกไม้ ดูเลยจ้าพุ่น จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้ะดอกสวยๆ พี่น้อง หลังเขียวจ้าพี่น้อง แต่ใบตองแข็งๆเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยแต่เสียดาย ข้าจะไปทางอื่นจ้ะ ตรงนี้เถาถิ่มเบิด นี่จ้ะ ชีวิตเทก็ไป เก็บแต่ทางผุดน้องน้องจองนะจ้ะนี่ก็เถาพี่น้องเอาไปได้ ได้ตัวเอาไปได้จ้ะ แต่เสียดาย จ้ะ โอ้ดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ นี่พี่น้องใบตอง หายแต่เถานะจ๊ะเนาะ จ้ะอีกดอกนึง หลังเขียวจ้ะพี่น้อง แดงนะจ้ะพี่น้องดอกนึง มีสองดอกจ้ะ เถาพี่น้อง นี่คือจ้ะ ได้จักดอก ไม่ได้จ้ะ ดอกนึงจ้ะ หลังเขียวจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ ดอกนึงจ้ะ แข็งๆเลย นี่จ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง สีเพิ่นจ้ะ ตัวนี้สิเอาได้บ่เนาะจ้ะ เอาได้อยู่จ้ะ แข็งเลย เห็ดตัวอ้าวจ้าพี่น้อง จุ่มหนึ่งสวยๆเลย เฮ้ย จ้ะ กำลังพอดีเลย แดงน้ำหมากจุ่มหนึ่งจ้ะ อีกจ้า กลางแสงแดดเลยจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะ อาจารย์จะหาเห็ดรวมๆไปแกงกันจ้ะมื้อนี้ หาสายๆหายากจ้ะพี่น้อง จ้ะ อ๋อ พี่น้อง พี่เห็นเห็ดหลังเขียวจ้า จ้า งาม เสียงจักจั่นก็ฮ้องแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง น่าสิเข้าหน้าแล้งเต็มตัวแล้วจ้ะ จ้า ขาวดิน มันจะพี่น้อง นี่จ้ะ จุ่มงาม สองดอกจ้ะพี่นี่ อีกดอกหนึ่ง จ้า จ้ะพี่น้อง จ้า จุ่มเพิ่น จ้า เห็ดขาวดิน จะเห็ดขาวดิน ใส่ลง ขาวดินเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง แดงน้ำหมากจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็อาจจะ เนี่ยพี่น้อง เห็ดแล้งของจริงจ้ะ แตกเบิดเลยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ น้องเขียว จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง สองดอกจ้า จูมจ้ะ ออกจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ปานดอกไม้จ้ะ จ้า โอ้ย มันอยู่จ้ะพี่น้อง มันมาเห็นเป็นยังไงจ้ะ ไม่ตองไร จุ่มจ้า จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง อีกหนึ่งดอก จ้ะ ก็อ้ายจ้า น้ำเขียวอีกจ้ะ แดงน้ำหมากจ้า เจอล่าพี่น้อง จ้ะ ดอกงามเลยจ้ะพี่น้อง แข็งๆเลยจ้ะ จ้า นี่อีกจ้ะ นี่อีก จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง จ้ะพี่น้อง แดดแห้งแล้วเริ่มเหี่ยวเบิดเลยจ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง จ้า อีกหนึ่งดอก นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ได้บ่ ตัวนี้เปื่อยจ้ะ ดอกนี้ใส่ได้จ้ะ เอ้ย พี่น้อง เฒ่าถิ่มเบิดจ้ะ แต่เสียดาย จ้า ข้าจะไปตามละโงกอยู่นะจ้ะ เอ้ย ไปเดี๋ยวเบิ่งหลังเขียว นี่ก็มาพิกัดบ้านหนองเม็กเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้า โอ้ยเป็นเชื้อราพี่น้องบ่เอา จ้ะ จ้าดอกแข็งๆจ้า โอ้ยจะเป็นแข็งดีพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆจ้ะ หลังเขียว แดงจ้ะพี่น้องยังเพิ่นอยากเกิด หลังเขียวแล้วจ้ะ พี่น้อง ดอกแข็งแห้งจ้ะ จ้า หนึ่งดอก จ้ะพี่น้องมาดูน้ำกัน หลังเขียวงามเลยจ้า โอ้ยพี่น้อง ไต่ใบกอจ้ะ จ้า จูมพี่น้อง ดอกนี้เปื่อย จ้ะเอาดอกนี้กัน จ้า พี่น้อง กล่องก็สิลมพวกกล่อง จ้ะ นี่จูมอยู่ด้วยจ้ะ พี่น้องใบตองตูน จ้า แม่นบ่จ้ะแม่นดีพี่น้อง สองดอกจ้ะ จ้ะ จ้ะ นี่พี่น้อง โอ้เปื่อยจ้ะจูมให้ก็ได้ จ้าสิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะพี่น้องว่ามาหาเห็ดสายๆสิได้พ่อแกงมันนะจ้ะ มาหลุนมาชมกันด้วยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ได้เครื่องตาหน่อยอยู่จ้า ได้แกงไงเพิ่นละจ้ะพี่น้อง ก็หาจนทั่วป่าละจ้ะ เห็ดก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวไปตามแดดละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีฝนมานะจ้ะพายุเขาแต่ว่าก็บ่มาป่าบ่ตกทางนี้นะจ้ะเนาะ ยอดเห็ดของชีวิตเห็ดเดินทางผู้เดียวจ้ะมื้อนี้ มาสายๆก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง ที่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า